พิธากับเศรษฐา ไปไม่ไปคือใครจะไป นะครับ แล้วใบเหลิมนี่ ลูกพี่ผมนี่จะลงเอยยังไง เรื่องพี่เหลิมเดี๋ยวคุยกันเบรกสอง แต่อันแรกนี่เป็นเรื่องพิธากับเศรษฐา ผมอยากจะให้ท่าน ได้ ย้อนหลังทบทวนไปสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าการมองสถานการณ์ของเราเนี่ยเป็นการมองสถานการณ์ล่วงหน้า เรามองไปล่วงหน้าแล้ว จำได้นะครับที่ผมบอกว่า ผลของการเลือกตั้งสว แล้วยิ่งมีการเลือกตั้งประธานสภานี่จะยิ่งเห็นชัด ดังนั้น รูปการจัดสภาจะเกิดขึ้นใหม่ เมื่อเจอกับการ ตัดสินยุบพรรคก้าวไกล ผมค่อนข้างจะเห็นว่าถูกยุบแน่ เมื่อถูกยุบก้าวไกลถูกยุบแล้วเนี่ย จะเกิดรูปการสภาร่างใหม่ไอ้สภาบนนี่ วังทหารภูมิใจไทยเขายึดหมดแล้ว ยึดเรียบร้อยแล้ว ก็คือเผด็จการนั่นแหละ ก็เหมือนกับสภาตอนนี้ยึดอยู่ไง นะครับ จึงเป็นที่มาของสิ่งที่เราได้คุยกันแล้วเราก็ประเมินสถานการณ์ถูกตั้งแต่ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว แล้ววันนี้การเมืองก็เดินไปตามที่เราวิเคราะห์เลยครับเดี๋ยวผมจะคุยกับท่าน แต่วันนี้ ต้อง ขอแสดงความยินดี อวยพรวันเกิดท่านทักษิณหน่อยครับ วันเกิดท่านทักษิณ ปีนี้เป็นปีแรกที่ท่านจัดงานวันเกิดในประเทศไทยโดยตัวท่านไปอยู่ในประเทศไทย แต่ที่สหรัฐอเมริกา และอีกหลายประเทศ มีคนจัดงานวันเกิดให้ท่านทักษิณ แต่เมื่อท่านทักษิณกลับไปเมืองไทยแล้วนี่ จะมีใครจัดให้หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่สหรัฐอเมริกา เพื่อนเพื่อนฝ่ายประชาธิปไตย หลายคน ยังเชื่อมั่น แล้วก็ยังต้องการให้ท่านทักษิณนี่เป็นแกนหลัก ในการผลักดันประเทศชาติ ผลักดันประชาธิปไตยให้เดินหน้า ดังนั้นเขาจึงจัดงานกันเมื่อวานนี้ครับ ผมเลยใส่เสื้อแดงมาร่วมงานกับเขา แล้ว การจัดงานของคนไทย ในสหรัฐอเมริกาที่ลอสแอนเจลิสนี้ ภายใต้การประสานงานของกลุ่มเลด USA มีอะไรที่แตกต่างไปจากที่ในเมืองไทยจัดเป้าหมาย ของการจัดงาน แตกต่างจากที่ในเมืองไทยจัดมีเป้าหมายทางการเมืองเดี๋ยวผมจะคุยกับท่าน ในเบรก3ก็แล้วกัน นะครับ ดังนั้นวันนี้วันเกิดทักษิณ ก็ขอ อวยพรท่าน นะครับ แกนนำการจัดงานก็จัดกันเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอาจจะ จัดขบวนเอาพระมาส่งมาสวดก็คงจะยากหน่อย นะฮะก็จัดงานกันที่บ้าน นี่ครับ ภาพที่ท่านเห็นมากันหลายคนครับเดี๋ยวจะให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง เปิดประเด็นอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้คุยกันถึงเรื่องราวของ หัวข้อที่พูดถึงว่า ในวันนี้เนี่ย เรื่องของพิธากับ เศรษฐาเนี่ยกลายเป็นประเด็นสำคัญ เท้าความอีกนิดหนึ่งครับว่า ถึงวันที่7เนี่ยการเมืองจะเปลี่ยนรูปอีก ส่วนจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อย ต้องมาดูวันที่14อีกทีหนึ่งคือวันที่ศาลจะตัดสิน คุณเศรษฐาว่าจะหลุดหรือไม่หลุด ถ้าเศรษฐาหลุดนี่แน่นอนครับ ขยับใหญ่เลยเหมือนกัน ทั้งสองวันเนี่ยเขารู้กันมาก่อนตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วก็มีการลุ้นกัน พยายามจะปั่นกัน พยายามจะล็อบบี้ ให้ศาลทำอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของเขา แต่สิ่งที่ผมได้คุยกับท่าน แล้วก็ เป็นการคุยล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่13กรกฎาคม หลังจากที่มีการเลือกสวแล้วมีการประกาศผลสวแล้ว นะครับเราก็เห็นรูปการ แต่ว่าหลายคนอาจจะมองแค่ สภาวุฒิสภาเท่านั้น ไม่ได้มองมาถึง สภาผู้แทนเพราะถ้าจะมองสภาผู้แทนต้องมองเชื่อมต่อกับ วันที่7นะครับสิงหาที่จะตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกล และมองประสานกับ14สิงหาที่จะตัดสิน ถอดถอนคุณเศรษฐา ดังนั้นทั้งสองคดีนี้ จึงเป็นเรื่องที่ จะส่งผลต่อการเมือง อย่างแน่นอน ผมได้พูดสถานการณ์ ของฝ่ายขวาจัด ที่พยายามจะปั่นกระแส ให้เกิดการรัฐประหาร ดังนั้นท่านจะเห็นได้ว่าใน1ปีมาเนี่ยไม่มีเดือนไหนสงบเลย เดือนแรกๆตั้งรัฐบาลก็มีลูกสมุนเผด็จการออกมาปั่นอ้างตัวเองเป็นกูรูผมบอกว่าไอ้พวกนี้เป็นกูเลอะ พยายามปั่นว่าดีลหมดแล้วเศรษฐาจะต้องไปแล้ว เป็นระยะระยะระยะมาท่านจะเห็นนะครับไม่มีสงบเลย เศรษฐาก็ผ่านมาเรื่อยๆภายใต้การวิเคราะห์ของผมบอกไม่มีดีลมีเดียวอะไรหรอกไอ้พวกนี้รับจ้างคนลุงที่บ้านป่าที่กสันอยากจะเป็นนายกก็ฝันไปทำไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าวันนี้มันก็มาถึงจุด เมื่อวันที่13กรกฎาคมผมเอารูปไอ้แดงที่หายหน้าไปนาน นะครับกับไอ้ยุทธยังทำหน้าที่ นะปั่นที่จะให้ไอ้ยุทธกลับมา แหม ผมเนี่ยเป็นภาวนาเหลือเกินอยากให้ไอ้ยุทธกลับมาเหลือเกินครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกท่าน ดังนั้นเมื่อวันที่13กรกฎาคมผมจึง ตั้งประเด็นไว้ ถือว่าเป็นประเด็นล่วงหน้าที่วันนี้สถานการณ์มันมา เดินมาตามที่เราวิเคราะห์แล้วสวหุ่นใหม่ทำเผด็จการกสัน แดงฝันปั่นยุทธคืนรัง ถ้าท่านไปดูได้นะครับ ยุบพรรคก้าวไกลนี่ผมพูดไว้ตั้งแต่ วันที่13นะยุบพรรค จัดสภาหน้าเดิม เติมสีให้อายุธกลับมาเป็นนายก ความฝันเช่นนี้ วันนี้มีการปั่น สร้าง I.O. ขึ้นมาว่าคิดถึงลุงตู่อย่างนั้นอย่างนี้ มีนักร้องแต่งเพลงเรียกให้ประยุทธ์กลับ ผมบอกขอให้มึงกลับมาทีเถอะวะ <laughs> คือการนึกถึงประยุทธ์วันนี้เนี่ยต้องนึกถึงกับความเป็นจริง ไอ้ยุทธเนี่ยมันตายแล้ว เพื่อนๆครับ คนที่ปั่น I.O. นั่นน่ะรู้ในใจมันไหม ไอ้ยุทธเนี่ยมันไม่อยากมาแล้วนะผมบอกท่านนะ ไอ้ความอยากน่ะมีแต่พอนึกถึงว่าเฮ้ยถ้าจะต้องมาในเกมสภาไม่ใช่ยึดอำนาจนะ จะต้องหาสตังค์เลี้ยงดูผู้คนเตรียมเลือกตั้งคราวที่แล้วนี่ไม่รู้มันใช้หนี้หมดหรือยัง <laughs> วันนี้มันไปสบายแล้วการไปเป็นองคมนตรีเนี่ยผมถือว่าตายทางการเมืองแล้วนะ ใครจะบอกไม่จริงหรอกเป็นองคมนตรีก็กลับมาเป็นนายกได้ กรณีพิเศษเท่านั้นกรณีของสุรยุทธ์ ท่าน พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์อันนั้นเป็นองคมนตรีแล้ว ไอ้เจ้า พลเอกเปรมอยู่ก็หนุนขึ้นมาทำรัฐประหารปี 49 มันไม่ง่ายอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าจะให้กลับมาในภาวะการเมืองประชาธิปไตยนี่ ไอ้ยุทธมันไม่ใช่คนชอบประชาธิปไตยนะ แต่มันไม่มีทางเลือกดังนั้นการเลือกตั้งที่มันชนะเมื่อปี 62 นั้นมันยังอาศัยอำนาจเผด็จการยังหมาดๆอยู่ แต่วันนี้มันมาถึง 66 นี่ สถานการณ์มันเย็นลงแล้วเว้นเสียแต่จะใส่ไฟให้ร้อนเพื่อให้ยุทธกลับมาทำรัฐประหารซึ่งก็ยากแล้วครับ ยากแล้ว ผมก็เลยตั้งคำถาม อันนี้ย้อนความนิดหนึ่งเพื่อนๆก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ เมื่อผมถามว่าขวาจัดกระสันฝันดึงยุทธกลับ จัดตั้งรัฐบาลเผด็จการสูตรเก่ากลิ่นใหม่หลังได้สว กับยุบก้าวไกลเนี่ย หนึ่งเป็นไปได้หรือไม่ได้หนึ่งเป็นไปได้แต่ยาก เพื่อนๆโหวต 85% เป็นไปได้ไม่ยากเลย 15% ดังนั้นใครที่อยากจะปั่นเนี่ย ช่วยมาดูรายการเราหน่อย หรือถ้าไม่มาดูก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์หน่อยจะได้กระจายข่าวให้ไอ้พวกนี้หูตาสว่างหน่อยเพราะเดี๋ยวจะไปขัดใจไอ้ยุทธ ไอ้ยุทธมันไปสบายอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ไอ้ความคันอยากเป็นนายกนี่ธรรมดา นะครับไอ้ลูกกวานการภูก็พยายามจะเชียร์กันไม่เป็นไรครับ ดังนั้นความคิดเห็นของเพื่อนๆ85 ต่อ 15 ใน Sunai TV Sunai Fanclub 87 ต่อ 13 มันบอกแล้วครับ จาก วันที่ 13 ผมวิเคราะห์ไปแล้ว วันที่ 20 ผมยังซ้ำอีกดอกหนึ่งครับเสาร์ที่ 20 บอกว่า จะปั่นกระดูก3ปอซอลัดนี่ ตัดสินประหารก้าวไกล แล้วจะกลับมาได้หรือนี่ก็พูดชัดเจนไปแล้วแต่วันนี้ที่ต้องเอามาอีกทีหนึ่งเพราะมันมีการปั่นข่าวกันเหลือเกิน ปั่นข่าวว่า ประยุทธ์จะกลับมา เรียกร้องประยุทธ์กันนะครับ แต่งเพลงให้ประยุทธ์กลับผมบอกเอาเลย นี่ครับ ที่เป็นข่าวอันนี้ผมไม่ได้ตกใจนะเพราะเราประเมินมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า ไอ้แดงนี่แหละที่ใช้สนามเป้า กองพลทหารม้า นะครับเป็นฐานที่มั่น ผมเคยพูดกับท่านไปแล้ว 2-3 สัปดาห์มาแล้ว วันนี้ อีตรงจุด ห้องปฏิบัติการวอลลุ่มนั้นมันก็ปั่นข่าวขึ้นมาเพราะมันเชื่อว่าจะมีการ ยุบพรรคก้าวไกล เมื่อยุบพรรคก้าวไกลแล้ว มันก็หวังว่าสัดส่วนสสจะเปลี่ยน อันนี้เราวิเคราะห์มาก่อนแล้วครับดังนั้นวันนี้เนี่ย เราอ่านสถานการณ์เหมือนอ่านลายมือไอ้พวกนี้ก็ประเมินเช่นนั้นก็ปั่นต่อไง ปั่นต่อบอกเพลงคิดถึงลุงตู่ระบาด TikTok ใช้ AI สร้างกินไอ แหมมีนักร้อง ผมไม่ต้องมาพูดมันมากหรอกไอ้พวกนี้มันเหลวไหล ผมบอกว่าคนจะตายคนตายแล้วเนี่ย เรา ไม่ด่าว่ากัน ก็จะพูดถึงแต่ความดีโอ้ยลุงตู่ดีอย่างนั้นลุงตู่ดีอย่างนี้ลุงตู่ทำให้เศรษฐกิจดี ถ้าเศรษฐกิจดีวันนี้ ลุงตู่ก็เป็นต่อสิ คนชอบใจ ถ้าเศรษฐกิจดีวันนั้น วันนี้เศรษฐาก็ไม่หนักขนาดนี้หรอกครับ ก็เพราะไอ้ตู่มันทำบ้านเมืองวายวอดเสียหายอย่างหนักอะสิ แต่แน่นอนครับเมื่อตายไปแล้วการพูดถึงตู่ดีอย่างนั้นตู่ดีอย่างนี้ก็เหมือนกับเราไปอ่านความดีหน้าศพอะครับ อ่านความดีหน้าศพเราจะไปด่าศพได้ยังไงหรอ ฉันใดก็ฉันนั้น ดังนั้นวันนี้สื่อจึงไม่มีใครด่าไอ้ยุทธ นะครับแต่ด่าสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อจะเปรียบเทียบอยากให้ยุทธกลับมา ผมบอกว่า ขอให้ยุทธกลับมาจริงเถอะ นะครับ เราจะขอบพระคุณมากเพราะว่า ในความเป็นจริง มันยากมาก ยากด้วยตัวของมันเอง นะครับ แล้วก็แต่ไอที่ทีมปั่นเนี่ยมันก็ต้องสร้างขึ้นอย่างนี้แหละ เรามาดูนะครับว่า วันนี้การปั่นมันสร้างจากสถานการณ์เหล่านี้ครับ ดูจากข่าววันนี้ เริ่มต้นจากไปกระแสะ อนุทิน จริงๆเนี่ยสื่อบางสำนักหลายสำนักไปเห็นทักษิณตีกอล์ฟกับอนุทินที่เขาใหญ่ไปร้องเพลงกันมีคุณสารัตไป มันตีความเลยไปถึงขนาดบอกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่ เพราะว่าเศรษฐาไม่ได้เป็นแล้วเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกนี่ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ ของไอ้สายป้อมครับ ไอ้กูรูกูเลอะจตุพรทั้งหลายนี่ที่วิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นนะ หลายเดือนเต็มทีที่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ใช่ว่ามาเชียร์เศรษฐานะแต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ แต่ถ้าแน่นอนถ้ามีวันที่14ถอดเศรษฐาออกจากตำแหน่ง ไอ้นี่แหละ อาจจะเกิดฝันของมันขึ้นมาได้ แต่ว่าเศรษฐาก็เพิ่งรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงทั้งสายมงกุฎสายสี่กับ ช้างเผือกสายสี่ เป็นชั้นสูงสุดของคนในสภา นี่ยังด้อยกว่าอนุทินนะ อนุทินนี่ได้แบบข้าราชการชั้นในเลยสูงกว่าสายสี่อีก อันนี้เป็นสายพิเศษ ที่ กษัตริย์ให้โดยตรง ดังนั้น คนก็เชื่อว่าถ้าเป็นเช่นนี้ เมื่อไม่เป็น สื่อไทยเขามีหน้าที่ปั่น เพื่อขายข่าวเราว่าเขาไม่ได้ครับ ผมพูดหลายทีเราว่าเขาไม่ได้นี่เป็นธุรกิจของเขาถ้าลงข่าวเรียบๆอย่างสุนัยมันจะขายได้หรือ นะครับทีนี้ของผมนี่เป็นข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยก็ต้องโต้แย้งให้ท่านทราบ กรุงเทพธุรกิจ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมอนุทินเผยไม่คิดเสียบนายกแทนเศรษฐาให้กำลังใจขอให้รอดคดีศาลรัฐธรรมนูญ 14 สิงหาคม ที่พูดนี้ไม่ใช่ว่าอนุทินพูดเองนะ บก.เวลาเขาถามคำถามของสื่อเนี่ย หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งถามทุกคนก็รับหมด ดังนั้นใครถามนำ คนอื่นก็เอาได้ข่าวไปด้วยเพราะเขาต้องหาข่าวทุกวันครับ พอไปถามอนุทินอนุทินบอกไม่ได้คิดถึงแม้อนุทินคิดก็พูดไม่ได้ อ้าวนี่เราพูดกันตรงๆครับในทางการเมืองนี่คิดก็พูดไม่ได้นะอเมริกาก็เหมือนกันนะ มีบางคนนี่รู้ว่าไบเดนนี่ พรรคเดียวกันเดโมแครตเหมือนกันรู้ว่าไบเดนนี่ไปไม่ได้อยากจะขึ้นแทนแต่ก็พูดไม่ได้ ถ้าพูดจะเสีย ดังนั้นอนุทินเขาก็เป็นงานเขาบอกไม่คิดขอให้โชคดี นะ กรุงเทพธุรกิจตามติ๊กเลยครับปั่นข่าวขึ้นมานี่2แนวทางคดีเศรษฐาลิ้ว ล่วง84วันลิ้วหรือล่วง ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตา14สิงหา67ลุ้นปิดฉากนายก ท่านต้องเข้าใจนะครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ไอ้ที่มีผลจริงๆเนี่ยคือการยุบพรรคก้าวไกล นั่นแหละหัวใจต้องการดอกจันไว้ แต่วันนี้ ความสำคัญมันมาอยู่ที่ ถอดเศรษฐาเพราะเศรษฐาเขามีตำแหน่งทางการบริหารในฐานะ ผู้บริหารสูงสุดของรัฐ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ดังนั้น ไอ้วันแรกที่มีการพิจารณาเรื่องยุบพรรคก้าวไกลยุบพรรคก้าวไกลนั้นเศรษฐายังไม่เข้าสู่กระบวนเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรจะมาปั่นข่าว แต่พอเข้าสู่กระบวนการศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารรายงานว่านัดวันที่14วินิจฉัยไอ้อย่างนี้แล้วก็เอาแล้วของขึ้นแล้วครับ แล้วอย่างนี้แหละครับผมถึงบอกว่า นี่คือการเมืองที่ไร้เสถียรภาพของประเทศไทย ก็มีอย่างที่ไหน ขนาดศาลยังไม่ได้ตัดสิน แค่ผ่านกระบวนการเปิดอภิปรายของสวชุดเก่ายื่นเรื่องขอซักฟอก เศรษฐา ไอ้พวกกูเลอะก็บอกว่าหลุดแล้วหลุดแน่ เห็นไหม ยื่นเรื่องถอดถอน มาคราวนี้แหละครับที่ค่อนข้างจะมีความหวังกันเหลือเกิน ว่า จะต้องหลุดแน่และจะเปลี่ยนรัฐบาลโอ้โหอย่างนี้บ้านป่าก็ กินเลี้ยงกันเรื่อยสิครับ เขาบอกว่าป้อมนี่กำลังเจอ call center ไอ้ call center มันโทรศัพท์มาหลอกนะ แต่อันนี้ call center หลอกป้อมไปได้ครับนาย ล้มแน่เศรษฐา นายเตรียมแทนเลยครับอนุทินมันยอมนายอยู่แล้ว บรรยากาศอย่างนี้ผมรู้ ดังนั้นวันนี้ ข่าวอย่างนี้ก็เลยปั่นกันสนุก นี่อีกข่าวหนึ่งนะ ผวาเศรษฐา หลุดตำแหน่งนายก เกิดสุญญากาศ นโยบายฟื้นเศรษฐกิจสะดุดอ่อนแน่นอน ถ้าหลุดนี่สะดุดแน่ นะครับ แต่ว่านี่แหละคือประเทศไทยละ นี่แหละคือการรัฐพันลึกการเมืองที่ไร้เสถียรภาพมันก็ส่งผลไปถึงประชาชน แล้วท่านก็รู้นี่ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีอยู่แล้วที่เป็นผลมาจากบริหารของไอ้ยึดอำนาจมา9 ปี นะครับ พอส่งต่อมันก็เป็นภาวะวิกฤตสิครับ ดังนั้นวันนี้ ที่ผมต้องให้ท่าน เอารูปของเศรษฐา พิธา นะครับ แล้วก็ เสี่ยหนูเนี่ย มาโชว์ภาพให้ท่านเห็น ก็เพราะว่า ความฝันของกลุ่มขวาจัด ที่อยากจะล้มรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย มันไม่รู้จะหาตรรกะอะไร มาอธิบาย เมื่อมีข้อมูลว่า14ศาลจะตัดสินกูก็ทึกทักว่า หลุดแน่เว้ยเศรษฐาไม่รอดแล้ว แล้วนี่แหละครับคือที่มาของคำถาม ที่ผมจะถามท่าน ก็ขอให้ ท่านได้แสดงความเห็นนะครับ เพื่อให้บก.สื่อมวลชนทั้งหลายมันอายประชาชนผู้ฟังรายการของสุนัยทีวี Sunai Fanclub ด้วยว่า ประชาชนเขาแมททัวร์แค่ไหนในการที่จะ วิเคราะห์สถานการณ์ด้วยตัวเขาเอง กับ ไอ้บก.หนังสือพิมพ์เนี่ยคนไหนมีวุฒิสูงกว่ากันลองนะครับอย่าลืมช่วย กดเลยครับเอา1 2หรือ3แล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วย เดี๋ยวเราจะได้มาดู เรื่องราวต่อไปว่า ป๋าเหลิมจะเป็นยังไงจะไปยังไงต่อ